สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมารีวิวร้านพิซซ่าเปิดใหม่ข้างบ้านนะคะทุกคนคำว่าข้างบ้านเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบเอออยู่ข้างๆบ้านเดินออกไปขับรถออกไปนะคะ แต่ว่าเป็นร้านที่อยู่ในบ้านเราเลยนะ อยู่ในสวนของบ้านเราเลยนะคะ ทุกคนก็คือร้าน pizza hut นะคะทุกคนนี่เลย ถามว่าติดที่บ้านจริงไหมติดจริงนะคะ ทุกคนก็คือบ้านของผู้หญิงนะ ตัวที่เราเกิดมา ชื่อร้านนะคะนี่เลยโลโก้ร้าน pizza hut เป๊ะๆเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีโมเดลร้านว่าแบบเออเป็นร้านเมนูอะไรนะคะทุกคนสี่ร้านเนี่ยการตกแต่งก็จะเป็นร้าน pizza hut เนาะแต่ว่าจะเป็นแบบเออเป็นสีปูนเนาะแบบเป็นแบบอิฐนะคะ ทุกคนเหมือนแบบเป็นร้านพิซซ่าเปิดเองนะคะ ทุกคน ชั้นแรกนะคะจะเป็นชั้นที่เชฟเข้าได้แค่คนเดียวนะคะ ทุกคนก็คือเป็นที่ทำห้องทำพิซซ่าเนาะก็คือห้องครัวห้องเก็บวัตถุดิบ วัตถุดิบทำพิซซ่าทำต่างๆนะคะอันนี้เข้าได้แค่เชฟเนาะก็จะมีแบบการทำไก่เก็บไก่งวงไก่ทอดทำผักอะไรต่างๆ ที่อยู่ในหน้าพิซซ่านะคะ ตู้อบแป้งอยู่ไหนเอ่ยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็มีตู้เย็นต้องซื้อของมาเข้าตู้เย็นแล้วนะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวที่ชั้นสองกันเลย ชั้นสองนะคะ เปิดมาโซนแรกก็คือแคชเชียร์นะคะ ตรงนี้จะเป็นแคชเชียร์คิดเงินต่างๆนะคะ ว่าแบบเออราคาเท่าไหร่ ส่วนตรงนี้นะคะไม่แน่ใจนะว่าคืออะไรแต่ถ้าให้เดาๆดูก็คือแบบเออกินพิซซ่าแล้วอาจจะมาเติมตรงนี้ได้นะ อันนี้อาจจะเป็นแบบเติมฟรีนะคะทุกคนเหมือนน้ำเป๊ปซี่อย่างเงี้ยเนาะแบบถ้ากิน เค เอฟ ซี เนี่ย ถ้าเรากินในร้านเนี่ยเขาก็จะให้เราเติมน้ำได้ไม่อั้นเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบโรแมนติกมากนะ มีหัวใจ มีแบบ love อะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบโซฟานี่ก็จะแบบมากันหลายๆคนหน่อย อย่างเช่นมากับญาติ มาครอบครัว มากับเพื่อนหลายๆคนนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแบบเป็นน่าจะเป็นแบบคู่รักเดทนะคะ หรือว่าแบบมากับเพื่อนแค่คนเดียวนะคะ ทุกคนประมาณนี้เลย ตรงนี้ก็มีอ่างล้างมือด้วยนะ ของ เค เอฟ ซี ก็จะมีอ่างล้างมือเหมือนกันนะคะ ทุกคน บนโต๊ะก็มีแบบมีเมนูราคาเมนูต่างๆ มีดอกไม้น่ารักน่ารักนะคะ ทุกคน คือแบบเป็นร้านที่นั่งได้จริงกินได้จริงแล้วก็มีโคมไฟด้วยนะคะ อันนี้ก็คือวิวบรรยากาศด้านนอกของร้านนะคะ ทุกคนก็คือเห็นบ้านตัวผู้ชายเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับ ไอ ดี ร้าน pizza hut นะคะ ก็คือ ไอ ดี นี้เลยนะคะทุกคนใครที่อยากจะเข้า ไอ ดี เนี่ยก็สามารถเข้า ไอ ดี นี้ไปเยี่ยมชมได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยแป้งก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ